สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะทำกับข้าวอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็ เสริม กันไม่ให้ ลมมันพัดนะนี่นะคะ เมื่อกี้นี้ก็ได้ไปซื้อ ยาสีฟัน
อุ้ย
น้ำร้อนแล้วน้ำร้อนแล้ว ซื้อถุงเท้ามานะคะซื้อถุงเท้าแล้วก็ซื้อหมวก เอามาใส่
ใบมะกรูด
แห้งแล้วแห้งอีก เมื่อกี้นี้ก็ มาที่ ความจริงขาที่นาก็มีนะดีแต่ป้าที่บ้าน มาแล้วก็ต้องไปขุดอีกเลยขี้เกียจขุด ก็เลยซื้อมา10 บาทนะ10 บาทก็ได้ตั้งเยอะ นี่ค่ะ หอมสัก 2-3 หัว ป้าท้ายบ้านก็จะต้ม ยำกระดูกหมูแล้วก็จะใส่ ผักหวานด้วยนะคะคือเพราะว่า บ้านป้าท้ายบ้านกินแบบนี้นะ กินไม่เหมือน ของพวกย่าที่เท่าไหร่ สากมีเยอะนะคะคือแต่ ยังไม่ได้ทำกับข้าวอะไรสักอย่าง รอติดผ้าใบอย่างเดียวนะ ป้าท้ายบ้านอยากติดผ้าใบอย่างเดียวตอนนี้ เพราะว่าตรงนี้มันร้อน วันนี้เห็นแดดไม่มีนะจีแล้วก็เลย ทำกับข้าวตรงนี้ถ้ามีแดดนะป้าท้ายบ้านจะไม่ทำเลยตรงนี้ เกลือนะคะจี ป้าท้ายบ้านทำกับข้าวจะเน้นเกลือนะ เกลือ หมูล้างใหม่ๆเลยนะคะคือหมูใหม่ๆ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย ปิดฝาไว้ก่อนนะคะพี่เดี๋ยวไปดูข้าวแม่ดาแม่ดาสั่งให้ดูข้าวให้หน่อย แม่ดาไปเปิด ต้มยำแบบคนไทยนะ คนไทยเขาจะทำแบบนี้นะ ปัจจุบันหันกล้องมาทางนี้นะคะคือเราจะคุยกับ FC นะคะ แต่กล้องหน้ามันจะไม่เห็นหม้อนะเพราะว่ามันเป็น <laughs> กล้องหน้าแบบนี้นะคะนี่ สวัสดีนะคะ มา สวัสดีนะคะทั้ง44ท่านจะเอากล้องหน้าหรือกล้องหลังคะพี่ นี่นะคะเราจะต้มยำ บ้านบ้านกินแบบนี้นะคะคือแล้วก็ใส่นี่กระดูกอ่อนนะคะ นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นะคะสิ ต้มยำ ก็เราจะรอให้หมูเปื่อยก่อนนะคะสิ แล้วเราก็จะใส่ ผักหวานนะ ใส่ผักหวานเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ปรุงลงเลยนะคะ ใส่ผงนัว ก็จะเติมเปรี้ยวนิดนึงนะคะเพราะคนไทยกินแบบนี้เนาะ นี่นะคะ คนไทยกินแบบนี้สวัสดีนะคะทั้ง54ท่าน เนี่ยให้เขาออกเปรี้ยวๆซดน้ำแกง ซื้อกระดูกหมูมา100 บาทนะเนี่ย เดี๋ยวนี้เงิน100เท่า20 บาทสมัยก่อนนะ <laughs> แซ่บสวัสดีนะคะ นี่นะคะสิ อ้าวมันไม่เห็น ไม่เห็น นี่แหละ นี่นะคะ FC จ๋า <laughs> เขาก็เด็ดเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ คุณอะไรเนาะ สวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านทำอะไรกิน เอ่ย ทำกับป้าท้ายบ้านระวังไฟ จะไม่ อะไรนะ ถือ พลาสติกอ๋อ ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้ไม่ไหม้ ไม่ไหม้นะคะแกงอะไรคะ แกงกระดูกหมูใส่ ผักหวานนะคะนี่ผักหวานผักหวานนะคะ FC นี่ผักหวานนะคะเราจะรอให้ กระดูกหมูเปื่อยก่อนนะคะเราก็ รอให้เขาเปื่อยเนาะแล้วเราก็จะคลิปนะคะอ่ะไป ก็กระดูกหมูดู ได้ที่แล้วค่ะเราก็ใส่ผักหวานที่เราเตรียมไว้นะ เมื่อคืนนี้เรานั่งรูดผักหวาน เอาแต่ยอดนะคะ FC แล้วก็ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ FC อร่อยแซ่บกลิ่นผักหวานโชยมาเลยนะคะ FC มีแต่ยอดอ่อนนะคะ FC หรือจะให้คุณแม่เซนนี่กินแกงผักหวานอันนี้ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ FC เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ